ใต้พื้นเรือนไทยกลางทุ่ง คือความเงียบงันของอดีตที่ยังไม่หลับใหล เมื่อครอบครัวหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเรือนไทยโบราณ ความสงบกลับกลายเป็นความหลอนที่ค่อยๆแทรกซึม ฝน เด็กหญิงผู้มองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น แม่ ผู้ถูกบางอย่างรบกวนในยามค่ำคืน และคุณเด่นชัยผู้เริ่มเปิดประตูสู่อดีตที่ไม่ควรถูกลืม เสียงหวีผมยามดึก พานดอกไม้แห้ง เถ้าถ่านใต้เสากลาง ล้วนแต่เป็นสัญญาณว่า เธอยังอยู่ที่นี่ เรื่องราวของความผูกพันระหว่างโลกคนเป็น และวิญญาณผู้รอการปลดปล่อย กำลังจะถูกเล่าผ่านสายลมยามเช้า
สายลมต้นฤดูหนาวพัดเบาๆ ผ่านรวงข้าวสีทองที่กำลังออกรวง บ้านเรือนไทยยกพื้นสูงกลางทุ่งนั้นตั้งตระหง่าน เงียบสงบอย่างน่าประหลาด ประหนึ่งหลุดออกมาจากภาพวาดในปฏิทินเก่าๆ
สวยเนอะพ่อเหมือนบ้านในหนังโบราณเลย
ฝน เด็กหญิงวัย9 ขวบพูดขึ้นขณะยืนมองเรือน คุณเด่นชัยยิ้มบางๆ ในฐานะอดีตข้าราชการเกษียณ เขาเชื่อว่านี่คือรางวัลหลังชีวิตทำงานหนัก บ้านหลังนี้ได้มาจากนายหน้ารายหนึ่งในราคาที่เขาเองยังแปลกใจ ถูกกว่าราคาตลาดไปเกือบครึ่ง
บ้านไม้สักทั้งหลัง อยู่กลางทุ่ง มีระเบียงรับลม ห้องใต้ถุนโล่ง จะหาที่ไหนได้อีก โชคดีของเรานะลูก
เขาบอกภรรยา ซึ่งยังคงเงียบๆมองบ้านอย่างพินิจ สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ เจ้าของเดิมของบ้านเสียชีวิตอย่างกระทันหันเมื่อปีก่อน ในคืนฝนตกหนัก ร่างของเขาถูกพบอยู่ใต้ถุนเรือน ท่ามกลางเศษเถ้าดำและกลิ่นเหม็นไม่จางๆ ไม่มีใครกล้าอยู่ต่อหลังเหตุการณ์นั้น ผู้เช่าคนก่อนหน้าหนีออกไปในคืนหนึ่ง ทิ้งข้าวของทุกอย่างไว้ในบ้าน ไม่มีการเก็บของ ไม่มีคำลา แต่เรื่องเล่าเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในสัญญาซื้อขาย ไม่มีใครบอกพวกเขา ในเช้าวันแรกของการย้ายเข้า ฝนวิ่งเล่นรอบเรือนอย่างตื่นตาตื่นใจ เธอหยุดอยู่ใต้ถุนเรือน มองไม้เสาใหญ่ที่ดูเก่าเกินวัยบ้าน พร้อมพูดเบาๆเหมือนพูดกับใครบางคนว่า
ตรงนี้เย็นดี ยายอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
แม่ของฝนหันมามองทันที ลูกพูดอะไรนะฝน เด็กหญิงหันมายิ้มแล้วส่ายหน้าเบาๆ
เปล่าค่ะแม่ หนูแค่รู้สึกว่ามีคนอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
ลมเย็นพัดวูบหนึ่งผ่านใต้ถุน ใบไม้แห้งปลิววนเป็นวงกลมแล้วตกเงียบงัน ไม่มีใครพูดอะไรต่อ ทุกคนขึ้นเรือนกันไปทีละคน แต่ไม่มีใครสังเกตเลยว่า บนเสาไม้ต้นหนึ่งใต้ถุนนั้น มีเศษเชือกป่านผูกไว้หลวมๆ เหมือนเคยใช้แขวนบางอย่างมาก่อน และเมื่อแสงแดดยามเย็นเริ่มเฉียงลงใต้เรือน เงาคนแก่หลังค่อม ก็เดินผ่านใต้ถุนไปอย่างเงียบงัน คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ หรืออย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ทุกคนพยายามบอกตัวเอง แต่ฝนกลับลืมตาขึ้นกลางดึก ในความมืดที่เงียบกริบ เธอได้ยินเสียงเบาๆดังมาจากใต้พื้นไม้
หลานเอ๋ย ลงมาหายายสิลูก ยายหนาว ยายคิดถึง
เสียงนั้นเบาและช้า เหมือนลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน ฝนลุกขึ้นนั่งบนที่นอน แววตาไม่ตื่นกลัว เธอเพียงเอียงหูฟัง แล้วพูดตอบเบาๆว่า
ยายแตงเหรอ หนูยังลงไปไม่ได้หรอกค่ะ แม่ห้ามไว้
เงียบ เหมือนไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงไม้ลั่นเอียดอาด และลมพัดม่านพลิ้วเบาๆ เหมือนมีใครเดินอยู่ใต้ถุน รุ่งเช้า แม่ของฝนลุกขึ้นมาพร้อมอาการแปลกๆ เธอหนาวสั่นทั้งที่อากาศอบอุ่น มีไข้สูง และพูดแต่ว่า เมื่อคืนฝันร้าย ฝันว่ามีคนมานั่งข้างเตียง พูดเสียงแหบว่าของยายอยู่ใต้ถุน อย่าเหยียบ คุณเด่นชัยเริ่มวิตก แต่พยายามบอกตัวเองว่าเป็นเรื่องบังเอิญ จนคืนนั้น เขาเองก็นอนหลับ และฝันเห็นภาพผู้หญิงแก่ผมยาว นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่บันไดเรือน
อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนั้น อย่าทิ้งฉัน
เสียงสะอื้นยังติดอยู่ในหัว ตอนเขาสะดุ้งตื่น เสียงจากใต้ถุนยังคงดังขึ้นทุกคืน บางครั้งเหมือนเสียงเล็บขูดไม้ บางครั้งเหมือนเสียงหวีเส้นผม ฝนไม่กลัว เธอคุยกับเสียงนั้นเหมือนรู้จักกันมานาน แต่ทุกครั้งที่แม่ของฝนเดินผ่านใต้ถุนในยามบ่าย เธอกลับตัวสั่นเหมือนมีลมหายใจเย็นจัดพัดผ่านต้นคอ และที่มุมเสาใต้ถุน เศษหวีไม้หักๆชิ้นหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากดิน ทั้งที่เมื่อวานยังไม่มี คืนที่สามในบ้านเรือนไทยหลังเก่า เริ่มต้นขึ้นด้วยลมอ่อนๆและเสียงจักจั่น ฝนหลับอยู่ แต่จู่ๆเธอก็ได้กลิ่นบางอย่างลอยมากับลมกลางดึก ไม่ใช่กลิ่นธรรมดา มันคือกลิ่นน้ำอบแบบไทยโบราณ กลิ่นหอมเย็นปนน้ำดอกมะลิ ตามมาด้วยกลิ่นธูปจางๆและกลิ่นดอกไม้สดเหมือนจากงานศพ เธอลืมตาขึ้น เห็นเงาคนอยู่ที่ปลายเตียง หญิงชรา ผมยาวสีขาว หวีผมช้าๆด้วยหวีไม้เก่าๆ เงานั้นไม่พูดอะไร หันมามอง แล้วค่อยๆจางหายไปในม่านพลิ้ว เช้าวันต่อมา ฝนเงียบกว่าปกติ เธอเปิดสมุดวาดรูปและวาดภาพผู้หญิงแก่คนหนึ่ง นั่งพับเพียบอยู่ใต้ถุน ใบหน้าผิวเหี่ยวย่น แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า เมื่อแม่ถามว่าใคร เธอตอบเบาๆว่า
ยายแตงมาหาหนูทุกคืนเลยค่ะ ยายบอกว่า หนูเหมือนหลานคนเก่าของยาย
คุณเด่นชัยได้ยินเข้าก็ขนลุกวาบ ไม่ใช่เพราะเรื่องผี แต่เพราะเมื่อคืน เขาเองก็ได้กลิ่นน้ำอบนั้นเช่นกัน ขณะกำลังจะหลับกลิ่นหอมนั้น พาเอาความรู้สึกแปลกประหลาดแทรกเข้ามาในใจ เหมือนกับว่าบ้านทั้งหลังไม่ได้มีแค่พวกเขาอีกต่อไป เหมือนมีใครกำลังค่อยๆกลับมา คุณเด่นชัยไม่เคยเชื่อเรื่องผีมาก่อน แต่หลังจากคืนที่กลิ่นน้ำอบลอยวนในบ้าน และลูกสาวพูดคุยกับคนที่ไม่มีตัวตน ใจของเขาเริ่มสั่นไหว คืนหนึ่ง ขณะเดินออกมาสูดอากาศบนระเบียงยามดึก เขาได้ยินเสียงบางอย่างลอดขึ้นมาจากใต้ถุน
พ่อ หนูอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้
เสียงนั้นเบาราวกับลมพัดผ่านเสาเรือน แต่มีแรงบางอย่างดึงดูดให้เขาก้าวลงจากเรือน เดินเข้าไปยังใต้ถุนที่มืดและเย็นผิดปกติ เขานำไฟฉายมา และเริ่มขุดตรงเสากลางเรือน อย่างไม่มีเหตุผลชัดเจน เพียงเพราะรู้สึกว่าบางอย่างกำลังรอเขาอยู่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เขาก็พบเศษผ้าสีคล้ำๆฝังอยู่ใต้ดิน ข้างกันมีหวีไม้ผุๆ กระดูกที่ดูเหมือนกระดูกนิ้วมือ และสิ่งที่ดูเหมือนตลับทองเก่า ถูกผูกไว้ด้วยด้ายแดงจางๆ เมื่อมือเขาแตะตลับนั้น ลมเย็นวูบแรงก็พัดผ่านใต้ถุน ทั้งที่อากาศนิ่ง เขารีบกลบดินคืน และนำของทั้งหมดขึ้นมาบนเรือนด้วยความลังเล คืนนั้นเอง ภรรยาของเขาลุกขึ้นจากที่นอนในยามดึก เดินออกมายืนกลางเรือนเงียบๆ ดวงตาเหม่อลอย เหมือนไม่ได้สติ เสียงของเธอเปลี่ยนไป เป็นเสียงผู้หญิงสูงวัย พูดช้าๆ แผ่วเบา
ฉันยังไม่ได้เผา ฉันหนาว ฉันยังอยู่ใต้ถุนนั้น
คุณเด่นชัยสะดุ้งตื่น และพบภรรยายืนพึมพำคนเดียวอยู่ริมบันได เขาเข้าไปจับมือเธอ แต่ผิวของเธอเย็นเฉียบ ราวกับเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ คืนนั้นทั้งคืน เขานอนไม่หลับ และวางตลับทองนั้นไว้ข้างหมอน โดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ในเงาความมืดปลายห้อง เงาผู้หญิงคนหนึ่งก็กำลังนั่งกอดเข่ามองมาทางเขาเงียบๆ โดยไม่มีใครเห็น หลังเหตุการณ์คืนนั้น คุณเด่นชัยรู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่างเกาะอยู่ในใจเขาตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกผิดบางอย่างที่เขาอธิบายไม่ได้ เช้าวันหนึ่ง เขาตัดสินใจเดินไปยังศาลาเก่าในหมู่บ้าน เพื่อพูดคุยกับตาเผื่อน ผู้เฒ่าสูงวัยที่สุดในละแวกนั้น เมื่อได้ยินชื่อบ้านเรือนไทยหลังที่เขาย้ายเข้าไป ตาเผื่อนนิ่งไปนาน ก่อนจะถอนหายใจ และพูดว่า
เองไม่เคยรู้เรื่องเรือนนั้นเลยหรือ ตรงนั้นมันเคยเป็นป่าช้าเก่า ที่เขาเรียกกันว่าทุ่ง ผีไม่ร้อง
คุณเด่นชัยขมวดคิ้ว
ป่าช้า ผมเห็นแต่ที่ว่างเปล่า
มันไม่ใช่ป่าช้าธรรมดา มันคือที่ฝังหญิงโสเภณีที่ตายโดยไม่มีญาติ ไม่มีใครทำพิธีให้ คนในยุคนั้นรังเกียจเขา ไม่ยอมให้เข้าเมรุ เผาก็ไม่ให้เผา ถูกฝังดินเปล่าๆปะปนกันเป็นร้อยๆศพ
ตาเผื่อนพูดต่อเสียงเบา คุณเด่นชัย นิ่งงัน ใจเต้นแรงขึ้นทุกคำพูด
แล้วยายแต่งคือใครครับ
ตาเผื่อนหลุบตาลงต่ำ
ยายแต่งหน้าเป็นหญิงแก่ใจดี อยู่ท้ายหมู่บ้าน เป็นคนดูแลพวกสาวๆเหล่านั้นยามป่วยไข้ ใครไม่มีที่พึ่ง ก็ไปหายายแต่งได้
แล้วทำไมเธอถึงตาย
เขาหาว่ายายแต่งเล่นของ หุงน้ำมันมนให้สาวๆไปใช้ล่อลูกค้า มีคนกล่าว หา แล้ววันหนึ่งเขาก็จับเธอไป แล้วเผาทั้งเป็น กลางป่าช้านั่นแหละ
ตาเผื่อนเสียงสั่น คำพูดสุดท้ายนั้นทำให้คุณเด่นชัยเย็นวาบไปทั้งร่าง ในใจเขา ผุดภาพหญิงชรานั่งหวีผมในความมืด กลิ่นน้ำอบ และเสียงที่ร่ำไห้ขอความเมตตา ยายแตงไม่เคยได้รับพิธีกรรมใดๆ ไม่มีใครเคยขอขมาหรือแม้แต่จุดธูปให้ เธอและหญิงสาวเหล่านั้น ถูกลืม แต่ตอนนี้ พวกเขากำลังกลับมา และบ้านของเขาถูกสร้างทับหลุมที่เธอยังคงนอนหนาวอยู่ใต้ดิน ฝนเริ่มมีไข้สูงอย่างไม่มีสาเหตุ ผิวซีดราวกับเลือดไหลออกจากร่างตลอดเวลา กลางคืนเธอเพ้อพก เรียกหายายแตงซ้ำแล้วซ้ำเล่า มือเกาะแน่นกับผ้าห่มราวกับกำลังจะจมน้ำ
ยายแตง อย่าทิ้งหนู ยายอย่าหนีหนูไป หนูหนาว หนูหนาวมาก
แม่ของฝนร้องไห้ทุกคืน ขณะที่คุณเด่นชัยนั่งนิ่งอยู่หน้าตลับทองที่วางไว้บนพาน เขารู้ดีว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาไปพบหลวงตาที่วัดในเช้าวันหนึ่ง ขอให้ช่วยทำพิธีให้ดวงวิญญาณที่ถูกลืมเหล่านั้น หลวงตาเงียบไปนาน ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ แล้วบอกว่า
ทำได้ แต่ต้องคืนเขาด้วยความเคารพ เหมือนศพที่ไม่ได้เผา ต้องเผาให้เหมือนคนมีญาติ
คืนนั้นเอง คุณเด่นชัยตั้งขันน้ำมนต์ จุดธูป และนำเศษกระดูกพร้อมตลับทองที่ขุดเจอวางไว้บนกองฟืนใต้ต้นพิกุลหลังบ้าน เขาไม่ได้เชิญใคร ไม่มีพิธีใหญ่โต มีเพียงเขา ภรรยา และหลวงตาเท่านั้น ตอนที่ไฟเริ่มลุก ไม้แห้งเริ่มแตกเปรี้ยๆ เสียงหวีผมที่เคยดังในห้องก็หยุดลงทันที เสียงกวาดบ้านยามค่ำเงียบไป ราวกับใครคนนั้นไม่ต้องทำอีกแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมากลับทำให้ทุกคนต้องหยุดหายใจ รอบบ้าน เต็มไปด้วยแสงไฟวูบวาบเหมือนเปลวเทียนหรือธูปนับร้อยดอก ลอยนิ่งอยู่กลางอากาศ กลิ่นดอกไม้จันทน์ลอยมา พร้อมเสียงสะอื้นของผู้หญิงหลายคน ซ้อนทับกันเหมือนเสียงในความฝัน เป็นเสียงร้องแห่งความดีใจและขอบคุณ เสียงร้องไห้ดังเบาลงเรื่อยๆ แล้วค่อยๆเงียบไป ลมยามค่ำคืนนั้น หยุดนิ่ง ราวกับแม้แต่ธรรมชาติก็สงบศึก และเมื่อเปลวไฟมอดลง เถ้าถ่านของกองฟืนปลิวขึ้นฟ้าอย่างเงียบงัน ฝนฟื้นขึ้นมาในรุ่งเช้า ไม่มีไข้ ไม่มีเพ้อ ไม่มีเสียงเรียกใดๆอีก เธอลืมตา และพูดเบาๆว่า
ยายแตง ไปแล้วใช่ไหมคะ
หลังจากคืนพิธีเผาศพ ฝนหายดีอย่างน่าประหลาด ไม่มีไข้ ไม่มีอาการเพ้อ ไม่มีเสียงเรียกจากใครอีก เธอกลับมาเป็นเด็กสดใส พูดคุยหัว และไม่พูดถึงยายแตงอีกเลย ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับสู่ปกติ แต่ก็แค่ดูเหมือนเท่านั้น เช้าวันหนึ่ง คุณเด่นชัยเดินผ่านใต้ถุนเรือนแล้วต้องชะงัก พื้นดินตรงเสากลางมีรอยซึมสีดำ ลักษณะคล้ายเถ้าถ่านเปียกๆไหลเป็นทาง เขาลองใช้ไม้เขี่ยดู มันเหนียวข้นเหมือนคราบเก่าแก่ที่ฝังลึกในดินมานาน ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทั้งที่แดดจัด และเขาก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่จากใต้พื้นเรือน ในห้องครัว ภรรยาของเขาพบพานดอกไม้เก่าแห้งๆวางอยู่บนโต๊ะ กลีบดอกไม้เหี่ยวกรอบเป็นสีน้ำตาลอมดำ แต่พานนั้นสะอาด ไม่มีฝุ่น เธอยืนยันว่าไม่มีใครในบ้านนำเข้ามา ไม่มีใครจัดไว้เช่นนั้น วันนั้นเอง ขณะคุณเด่นชัยเช็ดรูปภาพโบราณที่ติดอยู่บนผนังบ้าน เขาก็พบว่า ในภาพถ่ายหมู่เก่าแก่ที่ไม่เคยมีใครสังเกตมากก่อน มีหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่ที่มุมภาพ ใส่ผ้าซิ่น ผมสีขาว หันมามองกล้องตรงๆ ใบหน้าและแววตานั้น ใช่คือคนเดียวกับเงาที่เขาเคยเห็นหวีผมอยู่ปลายเตียงในคืนนั้น คือคนเดียวกับเสียงที่เรียกลูกสาวเขาในยามดึก แต่ไม่มีใครในบ้านเคยเห็นเธอมาก่อน และที่สำคัญ ภาพใบนั้นไม่เคยมีผู้หญิงคนนั้นอยู่มาก่อนเลย คืนหนึ่งก่อนฟ้าสาง คุณเด่นชัยฝันชัดเจนกว่าครั้งไหน เขายืนอยู่ริมระเบียงบ้าน มองออกไปยังใต้ถุนที่ถูกหมอกบางๆปกคลุม ในเงาจางๆนั้น มียายแตงยืนอยู่ มือทั้งสองพนมไว้ระดับอก ยิ้มบางๆอย่างอ่อนโยน
ขอบใจที่พาหลานฉันกลับมาหาย่า
เสียงนั้นเบานุ่ม ราวกับลมเช้า และทันใดนั้น เธอก็หันหลัง ค่อยๆเดินหายเข้าไปในหมอกขาวที่ลอยตัดกับแสงอรุณแรกของวัน คุณเด่นชัยสะดุ้งตื่น หัวใจสงบอย่างประหลาด เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าเธอไปแล้วจริงๆ หลายวันผ่านไป บ้านกลับมาเงียบสงบตามธรรมชาติ เสียงหวีผม เสียงกวาดบ้านหรือกลิ่นน้ำอบไม่มีอีกต่อไป ฝนกลับไปเป็นเด็กที่ร่าเริง ชอบวาดรูปเหมือนเดิม แต่ในเช้าวันโกนวันหนึ่ง เธอถือสมุดภาพเดินมาหาพ่อ
หนูวาดยายแตงอีกแล้วค่ะ คืนนี้หนูฝันว่า แกนั่งอยู่ปลายเตียงหวีผมเหมือนเดิม แล้วก็ยิ้มให้หนู
คุณเด่นชัย เปิดดูสมุดและนิ่งไป ภาพที่ฝนวาดคือหญิงชราผมขาวนั่งข้างเตียงในท่าคุ้นตา แต่สิ่งที่สะดุดตากลับเป็นรอยยิ้มบางๆในภาพนั้น รอยยิ้มที่อบอุ่น เศร้า และอยู่ไม่ไป เขาเงยหน้ามองลูกสาวที่ยังไร้เดียงสา แล้วหันไปมองใต้ถุนที่วันนี้มีเพียงลมพัดผ่านเงาไม้ ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีกลิ่น แต่ในใจของเขา กลับได้ยินเสียงหวีผมแว่วเบาๆอีกครั้ง
ฉันยังอยู่เงียบๆตรงนี้เสมอ
บางครั้ง สิ่งที่อยู่ใต้อดีตอันลึกลับ ไม่ได้ต้องการให้เรากลัว ไม่ได้ต้องการพิธีใหญ่โต หรือแม้แต่คำขอโทษ หากเพียงแค่ต้องการให้มีใครสักคนระลึกถึงด้วยความเมตตา เพราะดวงวิญญาณที่ถูกลืม ไม่เคยไปไหนไกล พวกเขาแค่รอวันที่ใครสักคนจะหยุดฟังและมองเห็น ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเรื่องราวของเรือนทับที่ผี อย่าลืม ทุกสถานที่ ทุกบ้าน ทุกต้นไม้ อาจมีบางสิ่งรอคอยคำตอบจากเราอยู่เช่นกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ และหากคุณเคยเจอเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมเล่าไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ในความเงียบ ที่อาจไม่เงียบอีกต่อไป